วันนี้นักเรียนทดลองเรื่องอะไรคะ
เรื่องสารละลายของด่างทับทิม
ค่ะ เรื่องสารละลายของด่างทับทิมมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีบีกเกอร์น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นแล้วก็
อ่า ไหนลองชี้ซิบีกเกอร์ไหนคือน้ำร้อน แล้วก็บีกเกอร์ไหนคือน้ำเย็นลูก
นี่น้ำเย็นแล้วก็นี่น้ำร้อน
อ่า ทีนี้สาธิตวิธีการทำลูก พูดไปด้วยค่ะลูก เราตัก
ใส่ด่างทับทิมลงในน้ำร้อน
อ่า ใส่ด่างทับทิมลงไปในน้ำร้อน อันนี้สังเกตการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ต่อไป
แล้วก็ใส่ในน้ำเย็น
อ่า แล้วก็จากการสังเกตสรุปผลการทดลองให้ครูสิคะลูก
สรุปได้ว่าด่างทับทิมละลายในน้ำร้อนได้ดีกว่าในน้ำเย็นค่ะ
อ่า ก็คือนี่ตรงนี้น้ำร้อนตากล้องมาคิดๆเลยค่ะ ก็คือนี่คือน้ำร้อนเป็นไงพอใส่ไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ละลาย
ละลายเลย แต่นี่คือน้ำเย็น น้ำเย็นละลายหมดยังลูก ยังเห็นขาวๆอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้คือทดสอบการละลายของด่างทับทิม ซึ่งมีชื่อทางเคมีว่า โพแทสเซียมเปอร์ อ่า โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ เอาโอเคตบมือให้เพื่อน อ่า วันนี้น้องมาทำการทดลองเรื่องอะไรลูก
การระเหย
การระเหยแห้ง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
แอลกอฮอล์
ตะเกียงแอลกอฮอล์ชี้ด้วยครับ ต่อไป
แล้วก็น้ำเกลือครับ
ครับ
แล้วก็น้ำน้ำเปล่า
อ่า น้ำเกลือกับน้ำเปล่า อ่า ทีนี้สาธิตเลยค่ะ น้องเอานี้ออกก่อน อ่า อ่า หลังจากนั้น พูดไปด้วยครับ เรากำลังใส่น้ำอะไรอยู่ด้วย
น้ำเกลือครับ
น้ำเกลือ เราดูการอะไรนะคะ เมื่อกี้
การระเหย
การระเหยแห้ง น้ำเกลือใส่ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งหยด อ่า หนึ่งหลอดเลย แล้วก็ต่อไปน้ำ น้ำเปล่า อ่า ทีนี้เราสังเกตการระเหย อ่า ทีนี้พอระเหยหมดแล้ว ผลปรากฏว่าสรุปผลการทดลองยังไงคะลูก สรุปยังไงคะลูก อ่า น้ำเปล่าคือหลุมนี้ร่างลายหายไป หลุมนี้คืออะไร
น้ำเกลือ
น้ำเกลือหรืออะไรอยู่ แต่เหลือเป็นผงเกลือสีขาว โอเค ดีมาก เรียบร้อย อ่า วันนี้น้องทดลองเรื่องอะไรลูก
น้ำเปลี่ยนสีปริศนาค่ะ
อ่า น้ำเปลี่ยนสีปริศนา ซึ่งเกี่ยวข้องกับสารละลายด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้แนะนำอุปกรณ์ค่ะลูก
มีสีผสมอาหารค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บีกเกอร์ขนาด แปดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรสามใบ
ค่ะลูก
แล้วก็คน
แท่งแก้วคน
แท่ง
ต่อไปค่ะลูก
แล้วก็น้ำค่ะ
ค่ะ อ่า ทีนี้ใครจะเป็นคนสาธิตวิธีการทดลองคะลูก อ่า น้องสาธิตนะคะ แล้วก็อธิบายเรื่อยๆว่าสิ่งที่น้องต้องการให้เกิดคือแบบไหนนะคะ อ่า นี่ค่อยๆใส่น้ำลงไป เรากำหนดไหมคะ อ่า จะมีสีออกมาแล้ว นี่คือสีอะไร
สีชมพูค่ะ
อ่า เรากำหนดน้ำไหมลูก
ไม่อะ
อ่า กำหนดกี่ มิลลิลิตร ถ้ากำหนด
หกสิบค่ะ
ค่ะ อ่า ทีนี้บีกเกอร์ต่อไป น้อง น้องลากมาเลยก็ได้ค่ะ
น้ำ
อ่า ตักคนนะคะ อันนี้เป็นสี
สีเขียว
อ่า น้ำเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ อ่า อีกหนึ่งคนโฟกัสคนลูก สุดท้าย
คุณนี่
อ่า มันจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ เรากำหนดน้ำกี่ มิลลิลิตร นะคะเมื่อกี้
หกสิบ
หกสิบค่ะ สังเกตได้ว่า สีมันจะเริ่มการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เราสรุปผลการทดลองให้คุณครูฟังค่ะลูก
จะเห็นได้ว่า
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยอ่ะช่วยกันคน
จะเห็นได้ว่า
อ่า
น้ำสามารถแยกชั้นจากบีเกอร์ได้ค่ะ
น้ำสามารถแยกชั้นไหนดูสิคะแยกชั้นยังไง
เบกกิ้งโซดา
แยกชั้นจากอะไรคะ
แยกชั้นจากเบกกิ้งโซดา
ไหนอันไหนที่แยกชั้นแล้ว
นี่
อ่า ก็คือจะแยกชั้นยกสูงๆเลยค่ะลูก ยกแยกชั้นจากสีชมพูนะคะ แล้วก็บิ๊ก อ่า อะไรเนี่ย
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาคืออยู่ข้างใต้ ไหนช่วยกันยกที่สามใบยกออกมาโชว์สิคะลูก อ่า กิจกรรมสารละลายที่เราใช้ก็คือมี
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาแล้วก็มี
สีผสมอาหาร
แค่นี้นะคะ โอเคดีมากค่ะ